ชวนพี่วิสุทธ์วิเคราะห์รัฐบาลใหม่หน่อยค่ะ ว่าที่รัฐบาลใหม่เห็นโผครม.ออกมาแล้ว มองยังไงบ้างคะ
ผมผมว่าก็ก็ดูดีนะคือภายใต้ ข้อจำกัดเท่านี้คือคือดูดีกลยุทธ์กลยุทธ์ของคุณอนุทิน เอารัฐมนตรีคนนอกมาหกคน หน้าตาดูดีหมดเลยยกเว้นยกเว้นผมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม จริง ใช่ไหมคือคือคือโอเคคุณเอกนิติ คุณคุณแต่ไม่ใช่จริงนะคุณ
คุณสุภจีค่ะ
สุภจีคือคือคือหลายคนโอเค
จี
มันก็ช่วยให้ดูดีเนาะแล้วโควต้า คนกลางมืออาชีพ ภาพดีเนี่ยมาก่อนซึ่งมันก็ตรงตามเจตอารมณ์ที่คนอยากเห็นโชคดีคุณหนูด้วยนะคือโควต้ามันเยอะไงพรรคประชาชนไม่เอาโควต้าไป แล้วก็ แต่ว่าผมก็อยากเน้นเรื่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งมัน ถ้าขืนเสนอถ้ายังไม่เปลี่ยนโผนะเป็นคนเดิมนะ เอ่อบุรีรัมย์คอนเนคชั่นเนี่ยนะไม่ได้นะเพราะว่ากระทรวงยุติธรรมเป็นกระทรวงที่ถูกจับตามองที่สุดกระทรวงยุติธรรมต้องดูเรื่องคดี หัวสว
มันมีมีดี เอส ไอ คือคุม
ดีเอสไออีก
ดี เอสไอนะครับ
ซึ่งเป็นคดีที่พรรคภูมิใจไทยและคนในพรรคตกมาจำเลยทางสังคมแล้วกันตอนนี้นะ
อืมอืม
งั้นถ้าคุณยังใช้คนบุรีรัมย์แล้วแบบไม่ได้คนสายนี้โดยตรงเนี่ยอันนี้เป็นจุดล่อแหลมฮะงั้นดีหมดยกเว้นไอเนี้ยซึ่งเป็นตัวล่อแหลมส่วนครม.คนอื่นที่มีโผล่มาผมคิดว่าก็ คือคุณอนุทินคือคนการเมืองอ่ะไม่เหมือนคุณนะถ้าคุณอนันต์ปัญญาชุนอ่ะมายุบสภา เลือกรัฐมนตรีได้หมดเลยนะแต่ว่าคุณอนุทินเป็นคนการเมือง มายุบสภาเหมือนกันแต่ มันก็ต้องตามใจนักการเมืองใช่ไหม ก็ เอานะคือผมว่าผมก็เข้าใจเขานะ แม้จะต้องทำใจ มากหายใจหายเฮือกนะ หายใจแบบหนักมากอ่ะ
ค่ะ
แล้วคิดถึงพรรคประชาชนนะมันจะทำหน้ายังไงวะพูดก็พูดนะอย่างอ่ะ
คุณสุ
ไอ้ต้องไปเจอ
ค่ะคุณสุชาติค่ะ
สุชาตินะ เจอรัฐมนตรีแป้งไงนะอะไรเงี้ยคือ
ค่ะ
หลายคนอ่ะ
อืม
ก็ผมว่าให้ให้ให้ผลงานเป็นเรื่องพิสูจน์แล้วกันในช่วงเวลาสั้นๆนี้ แล้วฝ่ายค้านที่พูดว่าจะทำหน้าที่หลังฟองครม.เสร็จก็ต้องทำหน้าที่ คือก็ต้องตรงไปตรงมาไอ้ที่คุณไม่ชอบหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ผมอยู่ไม่ตรงแต่ว่าถ้าทำงานไม่เข้าที่เข้าทางและมีประเด็นเรื่องคอร์รัปชันก็ต้องทำหน้าที่ต่อไป ไม่ไม่นั้นมันก็ไปไม่ได้นี่ผมแบบเข้าใจคนการเมืองนะถ้าคุณยังไม่เอาคนพวกนี้เลย มันก็มันก็มันมันก็ไม่ได้อะเพราะว่า
อืม
นักการเมืองก็ต้องคบกันด้วย เรื่องราวอย่างเงี้ยแหละครับ
อืมแต่ถ้าดูสัดส่วนรัฐมนตรีในในครม.อย่างเงี้ยค่ะสมมติตีกลมๆสักสามสิบมีคนนอกสักห้าคนมันก็สักหนึ่งในห้าแต่ว่าบังเอิญว่าคนนอกที่ดึงมาเนี่ยเป็นชื่อชั้นที่คนเห็นละว้าวมันก็เลยกลบ
แต่ว่า เอานั่นเทคนิคเขาละเทคนิคเขาอะผมเขาเก่งอะคือโปรปูพรมคนนอกมาก่อนเลย
ไอ้คนที่เหลือไปหมดเลย <laughs> เพราะคนที่เหลือก็คือหน้าตาเดิมๆนะคะ
ใช่ไหม อ่า
ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่
เออแย่กว่าเดิมอีกผมว่า <laughs> จริงๆจริงๆโดยภาพลักษณ์นะไม่ได้บอกเขาไม่ดีนะ ภาพลักษณ์อ่ะแย่กว่าเดิมอีกบางคนนี่ ตกมาเหมือนว่าถูกตีตกจากรัฐบาลชุดก่อนก็ยังมีรายชื่ออยู่
อืม
อ่าแต่รอบนี้ยังคุณอนุทินก็คงจะหนักใจเพราะว่าเห็นมีเอาชื่อออกไปสองสามคนนะ ก็ เอาหน้าประคับประคองกันไปสี่เดือนแต่อย่าอยู่นานแล้วก็อย่าทำอะไรที่มันเลวร้ายอ่ะเพราะว่าเป็นครม.ที่คนจับตาเลยว่า
อืม อืม
ไอ้ที่แบบยิ่งเสือสิงห์กระทิงแรดเขี้ยวๆมาเนี่ยนะรอบนี้คนจับตามองงั้นก็เป็นจุดที่ล่อแหลมของคุณอนุทินด้วย
อืม อืมแต่พี่วิสุทธ์เชื่อว่าคุณอนุทินจะกล้าตั้งคุณธรรมนัสซึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นที่ถกเถียงแล้วก็ก็ก็มีคดีอะค่ะ
ตั้ง ถ้าถ้าผิดถ้าผิดก็ขออภัยผมว่าตั้ง คือคุณธรรมนัสนี่
อืม
แกผิดตรงไหนอ่ะเออผมถามไปคุณธรรมนัส
อืม
คดีผมมันติดคุกต่างประเทศมาเนี่ยศาลก็วินิจฉัยแล้วใช่ไหมตัดสินแล้วใช่ไหมผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับไทยแล้วที่สำคัญแล้วคือว่า แกก็เป็นรัฐมนตรีมาหลายสมัย นะแล้ว แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือว่าแกเป็นใคร คุณไม่ตั้งคุณธรรมนัสนะ โอ้ ไอ้พรรคที่มาร่วมไม่ใช่ไม่ใช่แค่กล้าทำนะพรรคอื่นก็ หวั่นๆอยู่เหมือนกันนะนั้นปัจจัยทางการเมืองผมคิดว่าคุณอนุทินต้องตั้งคุณธรรมนัสอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคนใกล้ชิดอีกเรื่องนึงนะแต่คุณธรรมนัสผมว่าอยู่
อืม
อยู่
อาจารย์เข็มทองมองเกมภูมิใจไทยยังไงคะ
คือชื่อคนที่เสนอมาหลายคนผมคิดว่า เอาใจพรรคส้มหมายถึงว่าเอาใจผู้สนับสนุนพรรคส้มหรือคนชั้นกลางเหมือนกันนะมันคือชื่อของคนที่ เทคโนแครต เราใช้ศัพท์ว่าเรียกเทคโนแครตเนาะ ซึ่งซึ่งมันเป็นภาพที่ผมคิดว่าหลายคนรู้สึกว่าเออที่ผ่านมาประเทศมันแย่เพราะว่าการตั้งครม.เนี่ยมันตั้งตามโควต้า มันก็เอาแค่โควต้าเลย ความรู้ความสามารถไม่เอามันคือการแบ่งแบบ ก็ของพรรคนี้คุณก็ไปจัดของคุณมากันบ้านคุณหรือเงินคุณถ้าถึงคุณก็ได้เป็น รัฐมนตรีแต่พอรอบนี้มันก็มีคนบอกว่ามันก็บางคนก็ไปไกลมากหนึ่งก็โอ้นี่เหมือนป๋าเปรมเลยอะไรอันนี้ก็ใจเย็นคือ
มันขนาดนั้น
นี่ก็เกินมา <laughs> อันนั้นอันนั้นอันนั้นทีมเขาอีกแบบหนึ่งชื่อชั้น caliber หรือสเกลมัน มันอีกมัน
ครับ
ยังห่างกันไกลพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ว่าเอ่ออย่างน้อยสุดผมคิดว่าหลายคนคนทำงานออฟฟิศหาก็ขึ้นรถไฟฟ้าไปไปมามาเออ อันนี้มันคนแบบที่เราอยากได้เนี่ยดุสิตตึกเบลอเพิ่งเปิดไปนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ความจริงก็คือ ห้าคนนี้ก็ต้องแบก เสือสิงห์กระทิงแรดเต็มครม.ก็ไม่รู้จะอยู่ด้วยกันได้ นานแค่ไหน
คือคือผมถามรัฐมนตรีบางคนนะบางคนรู้จักกันบางคนบางคนนะ ทำไมยอมรับอ่ะ ก็อยู่แค่สี่เดือนไงหกเดือนไงอยู่นานไม่เอา
อยู่นานมัน
<laughs> คือเพราะว่า เพราะความยากของการเชิญรัฐมนตรีคนนอกมาที่ผ่านมา คนนอกมาไม่ค่อยมีความหมายอะมาทำงานเฉพาะอย่างแต่ว่าบางอย่างผลักไม่ได้เพราะว่ามันถูกล้อมด้วยนักการเมืองใช่ไหม รอบนี้เนี่ย ก็แอบถามบางคนบอกว่าที่มาเพราะหนึ่ง สี่ถึงหกเดือน
อ่า
สองก็มองว่าสมมติช่วงประกาศยุบสภาแล้วช่วงเตรียมการเลือกตั้งเนี่ยนะนักการเมืองก็ไม่ทำอะไรหรอกก็อาศัยมืออาชีพเนี่ย โอกาสได้ทำอะไรบ้างในช่วงนี้นี่ก็มองในแง่ในภาพดี
อ๋อโอเคแต่ว่าแต่ว่าคุณธรรมนัสจริงๆก็ต้องบอกตอนศาลวินิจฉัยคราวก่อนเนี่ยวินิจฉัยประเด็นติดคุก
ครับ
แต่ยังไม่เคยวินิจฉัยประเด็นซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะ
ไม่มีใครยื่นนี่
ก็ยังไม่มีใครยื่นแต่ว่าถ้าครั้งนี้คำถามคือ
มีไหมเออ
ถ้ายื่นเนี่ยแล้วดู เทียบเคียงกับกรณีคุณพิชิตชื่นบานเนี่ย ศาลจะตีความยังไง มันยากมากที่จะ ที่จะไม่ลงว่าคุณว่าผู้ตั้ง คุณธรรมนัสเนี่ยขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อันนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีหนึ่งจะมีคนไปร้องไหม
อืม
สองถ้าร้องแล้วศาล ศาลจะเอาไงต่อคนร้องนี่ก็เสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวก็ไปโดนว่าเนี่ยเนี่ยอะไรว่านิติสงครามแล้วก็ไปใช้เองอะไรนี่โดนโดนข้อหานี่เอาคนฟ้องหัวแตกแน่นอนนะแล้วก็ศาลเองก็ต้องจะเอายังไงจะยืนตามไหมว่าตอนคุณเศรษฐาเนี่ยคุณเศรษฐาคดีเล็กมากนะ
หัวแตกเหรอ อ๋อ คือคือคนฟ้องหัวแตก
ต้องบอกอย่างนี้ มันคือเรื่องของการติดคุกเพราะกระทำการไม่เรียบร้อยในศาล แต่คดีสินบนเนี่ย คดีอาญาเนี่ยยกเพราะว่าพิสูจน์ไม่ได้ว่าว่าติดสินบนเพราะฉะนั้นเป็นคดีเล็กมากสิบห้าปีผ่านมายังบอกว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตของคุณธรรมนัสเนี่ย
อืม
เป็นคดียาเสพติดนะ มันมันร้ายแรงกว่าคดีละเมิดอำนาจอีกคำถามคือศาลจะเอายังไง
อืม อืมแล้วถ้าจำไม่ผิดก่อนที่ศาลจะตัดสินคุณพิชิตก็ลาออกไปแล้ว
ลาออก ใช่เขาถึงไม่ต้องไม่ต้องชี้คุณพิชิตอีกแล้ว
อืม อืม
แต่ว่า ถ้าคุณธรรมนัสถึงนั่งอยู่จนถึงวันอ่านคำวินิจฉัยเนี่ยมันก็ มันก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกัน
ก็เสี่ยงก็เสี่ยงแต่ว่า <coughs> ผม
แต่ผมว่าภูมิใจไทยก็จะเสี่ยงแหละ
แต่ว่าคือถ้าถ้าถ้า ตอนที่คุณอนุทินกำลังชิงตั้งรัฐบาลเนี่ยชิงจากคุณภูมิธรรมเนี่ยนะ พรรคกล้าธรรมเป็นพรรคแรก ที่
ไปเลย
คณะรัฐมนตรีก็นั่งอยู่แล้วก็พร้อมจะกระโดดมาทีแล้วประกาศชัดเจนว่ามา
มา
ไม่เหนียมมาก่อนเลย
อืม
นะฮะ คือ ผมก็นั่งเดาว่าทำไมพรรคกล้าธรรม ถึงกล้ากระโดด
อืม อ่าทำไมคุณธรรมนัสกล้าหักคุณทักษิณคะ
มา เพราะว่าถ้าคุณธรรมนัสอยู่ ธรรมนัสกล้าหักคุณทักษิณเหรอ แกก็หักได้ทุกคนแหละถามลุงป้อมดูก็รู้ แต่ว่าคืออย่างนี้ผมคิดว่าคุณธรรมนัสเนี่ยอยู่ในครม.ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย แกไม่ได้นั่งรัฐมนตรีนะ แกต้องให้น้องชาย ให้ลูกน้องแกนั่งแทน การย้ายขั้วมาเลยเนี่ย ผมว่าแกได้นั่งรัฐมนตรีเต็มๆผมไม่มี โอ้ย เฮ้ยลงทุนมากขนาดนี้นะ ย้ายข้ามย้ายขั้วนะยอมให้เขาด่าว่า ไม่รู้บุญคุณเนี่ยนะ เก้าอี้ก็มีส่วนสำคัญนะ อันผมว่านี่คือจุดแรกที่ที่แกย้ายมา <laughs> นะเออ ผมเลยคิดในเชิงการเมืองแหละว่า หักใครหักได้คุณธรรมนัสไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม แต่การที่คุณอนุทินตั้งครม.โดยการเอาคนนอกที่หลายคนชื่นชมเข้ามา คิดว่าเป็นเกมสั้นที่ทำให้สี่เดือนนี้มัน smooth หรือว่าคิดว่าเป็นเกมยาวที่ภูมิใจไทยพยายาม rebrand ตัวเองให้ popular มากขึ้น เพื่อที่การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเขาจะได้มีสสมากขึ้น เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะถูกมองเป็นพรรคบ้านใหญ่ได้คะแนนเสียงต่างจังหวัด แต่ในเขตเมืองเนี่ยไม่เคยได้เลย
ผมผมคิดว่ามันยังเร็วไปที่จะที่จะพูดนะแต่ผมคิดว่า คนกลุ่มนี้หลายคนไม่น่าจะอยู่ในการเมืองได้นานในแง่หนึ่งผมคิดว่าการอยู่ภาคเอกชนเนี่ย มัน หรือแม้กระทั่งอยู่ในราชการประจำเนี่ยมันก็สบายกว่าอยู่ใน อยู่ในทีมการเมืองทีมการเมืองก็มีข้อจำกัดเยอะนะไม่น่าจะอยู่ได้แบบ ไม่น่าจะชอบอย่างนี้ดีกว่า
ผมผมคิดคุณชีฉลาดไง คือถ้าตั้งครม.นะแล้วใช่คนของพรรคตัวเองเนี่ย ไม่มีอ่ะคนที่ทำงานแบบ คลัง
พาณิชย์
ต่างประเทศ ปากท้องพาณิชย์เนี่ยนะไม่มีอ่ะแล้วจะไปเอาจากพรรครัฐบาล <laughs> ยิ่งไม่ได้นะ ฉะนั้นการตั้งคนนอกมืออาชีพหนึ่งดูดีดูดีทันทีนะ สองแบ่งเบาภาระตัวเอง นี่ไงผมให้คนมืออาชีพมาทำไงเวลาผิดพลาดมาโทษผมด้วย เออมันก็ได้ทั้งสองต่อ ก็เนี่ยเป็นคนเกมแต่ว่าคุณอนุทินจะไม่ฉลาดนะถ้าเกิดว่าใช้วิธีเดิมๆก็คือว่านี่ผมยอมรับได้ว่าเป็นกลุ่มกวนบ้างแต่เนี่ย พ่อไม่ได้ให้ลูกลูกไม่ได้ให้พี่นะมาอีกละ ซึ่งนี่มัน มันมันเป็นจุดเสื่อมเร็วนะ เนี่ยอย่างคุณสันติถ้าทำท่าว่าจะไม่ได้ถ้าจะไม่ได้นะให้ลูกนั่งตีสาธารณสุข เรารู้ปวดลูกก็ไม่ไม่มีอะไรเลวร้ายแต่ก็มีตำหนิอะไรใช่ไหม หรือ พ่อไม่ได้อะ คุณที่พลเอา ให้ลูกสาวไม่ได้ว่าลูกสาวไม่ดีแต่ว่าเฮ้ยมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีโดยไม่ผ่านประสบการณ์ไม่ผ่านงานเนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นจุด อ่อนและเป็นจุดบอดด้วย ก็จะ ถ้าคุณทินดูอยู่ฝากฝากบอกหน่อยแล้วกันว่าดูหน่อยนะพ่อลูกอ่ะ <laughs> มันไม่ได้สมบัติครอบครัวไงใช่ไหม เออ
พี่วิสุทธ์ไปบอกเองอาจจะง่ายกว่า
สงสัยติดต่อว่ายากกว่านี้ <laughs> นี่ ขนาดว่า ลุงป้อมอ่ะ หวังว่าลุงป้อมโทรหาคุณอนุทินนะ เก่งไม่รับสายเลย
อืม
เออแล้ววิสุทธ์จะเป็นใคร <laughs> คือตอนนี้แก save save ตัวเอง